เจริญสุขสวัสดี สาธุชนผู้มีจิตใจเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา นอบน้อมกายวาจาใจ มากราบนมัสการแด่พระรัตนตรัย ณ กุฏิทรงโปรด ในวันนี้ วันนี้จะได้ขยายความแต่วันก่อนๆ คือพูดถึงเรื่องกุศลกรรมบถ 10 ประการนั่นคือ ไม่ทำชั่วทางกายและทำความดีทางกาย3 ประการ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์มีชีวิตให้ตาย และไม่ใช้ผู้อื่นฆ่า สร้างจิตให้มีเมตตารักใคร่คนและสัตว์เดรัจฉานมีความปรารถนาอย่างจริงใจที่จะให้ คนและสัตว์มีความสุข ปราศจากทุกข์โดยทั่วกัน มีความกรุณาสงสาร และ คนและสัตว์ ผู้ประสบความทุกข์ยากงดเว้น เบียดเบียนให้คนและสัตว์เดือดร้อน เช่นทำให้อวัยวะ มีแขนขาเป็นต้นของ คนและสัตว์ ให้หัก หรือพิการหรือทรมานสัตว์ ให้ได้รับความ เหนื่อยยากลำบาก มีมุทิตาพอยินดี ในเมื่อคนอื่น และสัตว์ได้ดีมียศลาภยศมีความสุขความเจริญ งดเว้นการอิจฉาริษยา คนและสัตว์อื่น ที่ ดีกว่าตน และตั้งจิตเป็นอุเบกขาวางเฉยในเมื่อประสบ และสัตว์ที่ถึงความวิบัติ จนไม่สามารถช่วยได้ โดยพิจารณาว่าเป็นกรรมของคนและสัตว์นั้นนั่นเอง สอง งดเว้นจากการ ลักขโมยสิ่งของของคนและสัตว์ และไม่ใช่ผู้ อื่นไม่ใช่ผู้อื่นลักขโมย ไม่หลอกลวงให้ผู้อื่นต้องเสียทรัพย์และเสียชื่อเสียง หมั่นบำเพ็ญทานและสละทรัพย์และสิ่งของนั้นให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นและสาธารณ ประโยชน์เสมอๆ เพื่อทำให้จิตใจบรรเทาเบาบางจากความ ตระหนี่และความโลภอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน สาม งดเว้นจากการประพฤติผิดในทางกามทั้งหลาย คือไม่ข่มขืนทำลาย ละทำลามกอนาจาร ล่วงละเมิดสิทธิของสตรีและบุรุษอื่นที่เรียก ว่าไม่ทำชู้ในสามีภรรยาผู้อื่น พยายาม ถือ สันโดษยินดีเฉพาะในภรรยาหรือสามีของตนเท่านั้น ไม่รักหญิงอื่นยิ่งกว่าภรรยาตน แม้นสิ่งของใครๆของใครๆก็ไม่ถือโอกาสเอาไปใช้หรือแตะต้องก่อนได้รับอนุญาตจากเจ้าของ โดยถือ หลักว่าเมื่อไม่มีสิ่งที่ตัว ชอบจงชอบสิ่งที่ตัวมี ไม่ทำความชั่วทางวาจา และทำความดีทางวาจาสี่ประการ งดเว้นจากการพูดเท็จคือไม่พูดโกหกหลอกลวง ให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ตามที่ตนพูด เช่นสิ่งใดที่เรารู้เราเห็น เมื่อเขาถามเราต้องตอบว่าเราไม่รู้ไม่เห็น และสิ่งที่ใดที่เราไม่รู้ไม่เห็น แต่กลับตอบว่าเรารู้เราเห็น เป็นต้นเช่นนี้ พยายามพูดแต่คำที่เป็นสัตย์ที่จริง หากคำใดเราไม่เห็นว่า พูดออกไปแล้วแม้นเป็นความจริง แต่ทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นเราก็งดเสียไม่พูด เสียเลย และเพราะถ้าไม่พูดคำจริงเราก็ต้องพูดเท็จอันเป็นการทำให้เสียกุศลกรรมบถ10ข้อนี้ งดเว้นจากการพูดส่อเสียด ได้แก่การ ฟังข้างนี้แล้วเอาไปบอกข้างโน้น เพื่อจะทำลายข้างนี้หรือได้ฟังข้างโน้น แล้วเอามาบอกข้างนี้ เพื่อจะทำลายข้างโน้นคือมุ่งหมาย ยุยงให้เขาแตกจากกัน ทำลายความพร้อมเพรียงกัน ส่งเสริมผู้ที่แตกกันแล้วให้แตกมากขึ้นยิ่งขึ้น ยินดีเพลิดเพลินในความเป็น พรรคเป็นพวก เข้าข้างพวกนู้นพวกนี้ เข้าทางพวกนี้บ้างทำ พรรคต่อพรรคให้แตกแยกกัน ควรตั้งใจพูดแต่คำที่จะสมานไมตรีเชื่อมโยงให้คนนู้นคนนี้มีความรัก ใคร่นับถือกัน พูดให้พรรคต่อพรรคปรองดองกลมเกลียวเป็นสามัคคีกัน ถ้าเห็นว่าจะช่วยให้เขา สามัคคีกัน ไม่ได้จริงๆก็งดเสียเลยไม่พูด ส่วนงดจากการพูดคำหยาบ ที่เผ็ดร้อนที่เป็นปม เป็นที่ขัดข้องของผู้อื่น เป็นที่ระคายหูของผู้ที่ได้ยินได้ฟัง ยิ่งเป็นคำด่าคำแช่ง แม้แต่กับสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ควรพูดเลย เพราะเป็นการส่อสันดานของตนเองว่าเป็นคนเลว พยายามพูดแต่คำที่อ่อนหวาน เรียบร้อย นุ่มนวล ละมุนละไม เป็นที่พอใจชุ่มชื่นเบิกบานใจของผู้ที่ได้ยินได้ฟัง งดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ได้แก่งดการพูดในเวลาที่ไม่ควรพูด ในสถานที่เขาไม่ต้องการให้เราพูด การพูดมากไปกว่าความเป็นจริง พูดไม่มีเหตุผล พูดจาไม่มีหลักฐาน ไม่พูดตามธรรมดาวินัย วิสัยพูดไม่รู้จักหยุด แม้นไม่มีใครอยากฟังแล้วก็ยังพูดเรื่อย เปื่อยไปโดยไม่มีประโยชน์ ต้องใช้สติสัมปชัญญะไปในการพูดทุกครั้ง ถึงเป็นเรื่องจริงๆก็ต้องพูดให้ถูกกาลเทศะ พูดให้มีเหตุ พอที่จะเชื่อถือได้ พูดให้ถูกตามธรรมตามวินัย พูดแต่พอเหมาะพอควร ไม่ให้มากเกินเรื่องราว จนจับไม่ได้ว่าเรื่องอะไร ซึ่งเรียกว่าพูดเป็นน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง หรือพูดกระบุงเอากระบายไม่ได้ คำนี้ถ้าเห็นว่าพูดแล้วมีประโยชน์แก่ผู้ฟังจึงพูด ถ้าเห็นว่าพูดแล้วจะไม่มีประโยชน์ อย่าพูดเสียดีกว่า จึงนึกถึงภาษิตโบราณ เขียนไว้เสมอว่า อันดีชั่วสุดนิยมที่ลมปาก แต่ได้ยากไทยหิวเพราะชิวหา จะถูกผิดเป็นมนุษย์เพราะพูดจา จะเจรจาจงพิเคราะห์ให้เหมาะความ ไม่ทำความชั่วทางใจ และทำความดีทางใจสามประการ ไม่โลภอยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตน ได้แก่เมื่อเห็นพัสดุอุปกรณ์ เครื่องใช้สอยทั้งมีวิญญาณและไม่มีวิญญาณของผู้อื่นแล้ว แม้ตนจะชอบพอใจก็ไม่พยายามเพ่งว่า ขอให้สมบัติของนั้นเป็นของเรา หรือคุ้นคิดแต่ในใจว่าทำไฉนเราจึงจะได้สมบัติของผู้นั้นทั้งหมดผู้นั้นหนอดังนี้ จงพยายามคิดให้เห็นว่าทรัพย์สมบัติเครื่องใช้สอยอย่างดี เป็นอันมากเกิด ขึ้นแก่ผู้นั้นก็เพราะเขาได้ทำความดีเป็นบุญเป็นกุศลก่อนแล้วแม้ชาตินี้เราไม่เห็นเขาทำอะไร ก็คงเป็นเพราะ เขา ทำมาแล้วแต่อดีตชาตินู้น ผลจึงเกิดสนองให้เขาเป็นคนมั่งมีด้วยทรัพย์ สมบัติอันน่าปลื้ม ใจเช่นนั้น ถ้าเราไปโลภ อยากได้ของเขา จะทำให้เกิดเป็นบาปแก่ใจ คือเป็นสนิมเกาะกินจิตใจของเราเหมือนสนิมอันเกิดแต่เหล็ก และเกาะกินเนื้อเหล็กฉะนั้น ทำให้จิตใจของเรา ล่อนอ่อนกำลังลง ไม่สามารถจะทำความดีอย่างอื่นได้ ควรพยายามแสดง มุทิตาจิต พลอยยินดี ต่อผู้นั้น แล้วพยายามบำเพ็ญบุญกุศล เช่นให้ทาน เสียสละ ความโลภของตน ให้เบาบางลง และขนขวายช่วยเหลือผู้อื่น ในการทำความดีเป็นต้นผลก็จะบังเกิด แก่ ตนเองในภายหลัง